ก็จะประมาณนี้
แล้วก็มีแบบมีเอฟเฟกต์ด้วยใช่ไหม
มีครับอย่างล้อเอฟเฟกต์เอามาทำอย่างเงี้ยก็ทำได้
อืมครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วของ Forza
ใช่ ของ Forza350 ล้อก็ทำ
ล้อก็ทำเหมือนเดิม
นี่ของ X-Max ไอ้นี่ของ Forza
อ๋อ
ก็มาถึงปุ๊บก็แพ็คไว้อย่างดีรอส่งให้ลูกค้าเลย
แพ็คอย่างดีเลย
ใช่รอส่งให้ลูกค้า
ครับนี่คือสีที่แบบให้ลูกค้าเลือก
ใช่แต่มันมีเยอะกว่านี้ครับผมกำลังขึ้นแบบ
ใช่ไหม อ๋อ
รอไว้ให้ลูกค้ามาจิ้มสีคร่าวๆ
อ๋อ อันนี้คร่าวๆประมาณนี้ก่อน คือ มันเป็นพ่นชั้นแรกก่อน
ใช่ครับพ่นรองพื้น
ใช่ไหม รองพื้นก่อน
ใช่เดี๋ยวยังไม่ลองสีจริงนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวส่งต่อไปอีกห้องหนึ่ง
ใช่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mike Mike นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่โกดังชุดสีตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านครับเจ้าสำนัก
ดีครับสวัสดีครับ
ตีสวัสดีครับ สบายดี
สบายดีปีกว่าแล้ว
ไม่ ได้เจอกันปีประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเต็มเต็ม
ครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อร้านหรือว่ายังไงครับ
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยน
ก็
ก็เป็นตีช็อป
ใช่ครับเป็น
นี่ร้านแต่งนะ Big Scooter ยอดฮิตอันดับหนึ่งของประเทศไทย Forza350 X-Max 300 ครับร้านตีนี่ทำอะไรบ้างครับ
ส่วนมากของผมก็จะเกี่ยวกับพวก ชุดสี
ชุดสีครับ
งานสีงานทั่วไปอะไรอย่างนี้จัดสภาพ
ครับ
ปั๊มเบรกสีโครเมียม
ครับ ครับ
พวกท่อพวกอะไรพวกนี้มีหมดเลยจบเป็นที่เดียว เป็นชื่อร้านอะไรตีช็อป
ตีชอบ
หมู่บ้านเศรษฐกิจ
เอาหมู่บ้านเศรษฐกิจยังมีอยู่ครับแต่ว่าย้ายสถานที่
เหมือนเดิม ใช่มีอยู่ครับ ย้ายสถานที่มาอยู่เพชรเกษม81ครับ
ครับ
เพราะว่า อยากผลิตเองตอนนี้ชุดสีคือเราผลิตเองทุกชิ้นงานเลย
อ๋อ ทำเองแล้วก่อนหน้านี้เหมือนเรารับแล้วก็ส่งต่อ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นตอนนี้ทำเอง
ประมาณนั้น ตอนนี้ทำเองหลายๆอย่างด้วยเพราะว่าตัวผมเองผมก็ยังอยากโตนะ
ครับ ครับ
ผลิตเองส่งร้านเองจบกว่า
โตไวมากแล้วคือตรงนี้เป็นอาณาจักรเลยใหญ่มากๆเลยครับ
ประมาณเกือบ1 ไร่
โอ้โหครบวงจรเลยไหม
ที่ ก็มีทางร้านอะไหล่
ครับ
ในที่เดียวเลยเนี่ยมีร้านอะไหล่มีทุกอย่าง
ครับ
ก็มีโกดังชุดสี ก็ทุกอย่างคือสร้างเองหมดที่พี่ไม้เห็นก็คือทุกอย่างคือผมสร้างเองหมด
ครับ ครับ ก็คือจัดสภาพนี่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเดี๋ยวผมพาไปดู
เด่นเลย X-Max Forza เด่นเลย
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ทุกอย่างใช่ครับ
ครับ
Forza ไปแล้ว
อ๋อคันนั้นนะ
ใช่ผมให้น้องที่อยู่ใต้เอาไป นะครับไอ้ดูแลต่อ
เขาเรียกสีอะไรนะสีฟ้าฟ้าแบบฟ้ามุก
เป็นสีฟ้าผสมเองครับเป็น
อ๋อ
มุกเอฟเฟกต์ rainbow
ครับ
เพราะว่าถ้าโดนแดดเนี่ยมันจะเป็นสีเอฟเฟกต์เลย
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ก็ลองมา
ครับ
ถ่ายจบอะแล้วเดี๋ยวลองมา
ครับ
pan ดู
โอ้โห
สวยสวย
แต่ลองเล่าให้ฟังหน่อยดิคันนี้ก่อนหน้านี้มันเป็นสีอะไรครับมันไม่
เพราะว่าผมจะมาเล่น X-Max ตัวล่าสุดที่จะออกมา
ปี23นะครับ
ใช่แต่ปัจจุบันเดี๋ยวมาชมกันเลย
รอ เดี๋ยวต้องรอมาก่อนครับเดี๋ยวต้องรอมาจัดสภาพอะไรแล้วเดี๋ยวพามาชมทีหลัง
เต็มแน่นอน เต็มแน่นอน ใช่ ได้เลยครับไม่มีปัญหา
ครับ ผมจะรบกวนให้ตีพาดูอาณาจักรที่สร้างใหม่ขึ้นมานี่หน่อย
ได้ครับส่วนมากก็ไม่มีอะไรมากพี่ไม้คือ
ว่าแบบ ครับ
ตีนอนอยู่ที่นี่นะ
อ๋อเหรอ
ลงมาทำงานได้เลยพร้อมบริการรับลูกค้ารถเคลมอะไหล่แต่งชุดสี
ครับ ครับ
ผมพร้อม modify หมด
อืม
ก็เดี๋ยวผมพาไปดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง
อืม
ในร้านนะครับ องค์ประกอบของร้านเนี่ยที่ร้านอะไหล่ก็คือรองรับลูกค้านะครับ
ครับ อืม
มีแอร์มีทุกอย่างให้พร้อมนะครับก็จะมีติดตั้งปั๊ม
ครับ
มีชุดสีก็มีให้ลูกค้าเป็น shop เลือกได้หมด
ครับแล้วก็
นะครับตามที่พี่เห็น
พวกเบาะสับ
เบาะสร้างเบาะแท้
ครับ
จะทรงเตี้ยทรงสูงผมมีให้หมด
ทรงไหนบอกได้เลย
ได้ครับแต่ไม่ใช่ทรง
ครับ
A แน่นอน
ไม่ <laughs> ใช่ทรงเอครับ
แล้วก็
เออ
จะมีพวกโช้คพวกสวิงอาร์มเจาะนี่ก็ขายไปบางส่วนแล้วเดือนนี้ขายดีมากนะครับถ้าอยู่ลึกก็มีลูกค้ามานะ
อืม ใช่ไหม ครับก็ถือว่าก็เห็นว่าแบบคนแชร์เยอะนะ
มา
ที่ผมเห็นนะ
เหมือนกันครับมาถ่ายน้ำมันเครื่อง service เคลมประกันเพราะว่าที่เนี่ยที่เหมือนที่พี่เห็นนะก็คือครบทุกวงจรหมดเลย
เออเออ ใช่ใช่ใช่ ครับ
ก็เนี่ยจะมีพวกโช้คมีพวกแข้งเจาะอะไรพวกนี้ครับพี่ตามสไตล์ไป
มี เออครับ แต่พวกโช้ค
นะครับ
Öhlins อะไรพวกนี้สั่งได้มี
มี เพิ่งขายไป3คู่เดือนนี้
แต่ว่าไม่ได้เอามาโชว์นะไม่มีโชว์
ก็เพิ่งขายไปเมื่อวานเนี่ย
เออครับ
<laughs> พี่ไม้มาไม่ทัน
เออ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราลองมาดูเนี่ยชุดสีนะครับพี่
อืมอันนี้คือเตรียมส่ง
เตรียมส่งร้านค้านะครับก็จะเป็นชุดสีพี่เห็นมุกไหม
อ๋อ เออม่วงม่วงเทาเทา
ชุดนี้ก็จะเป็น PCX
อ๋อครับ
อันนี้ลูกค้าเขาก็ถอดมาทำ
อืม
นะครับส่วนพวกนี้ก็เราก็รับประกันให้เหมือนเดิม
อืม
นะครับมีใบประกันให้มีทุกอย่างนะครับ
ครับ อืม
ตามที่ลูกค้าเขา ต้องการอ่ะผมมีให้หมด
ครับ อันนี้ผมถามราคาได้ไหม
PCX เนี่ยอันนี้ส่งร้านผมมีราคาปลีกส่งแล้ว
อ๋อมีราคาปลีกราคาส่งนะ
ใช่ สนใจก็ inbox เฟซตีมอเศรษฐกิจมานะครับก็ตามร้านใช่ส่วนราคาสับหน้าร้านก็อยู่ที่ชุดนี้ก็อยู่ที่
ครับ มาถามราคาได้ ครับ
4,000 บาททำสี
โอ้ ไม่แพง
งานรับประกัน1ปีนะครับเลือกได้เลย
ครับ เลือกได้เลย
ใช่
ผมว่าไม่แพงนะ
ก็เดี๋ยวดูอย่างเนี้ยชุดสีเนี่ยแพ็คเนี่ย ดองกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยผมทำมาหมดเนี่ย
อ๋อนี่มีทำรถไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับรถไฟฟ้านี่ไม่ต่ำกว่า50ชุดต่ออาทิตย์
โอ้ชุดสีนะ
ชุดสีอย่างเดียวครับมีแน่นอน
โอ้
100%
ครับ
เดี๋ยวผมพาไปดู
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวก X-max Forza เนี่ยทำเสร็จไว้หมดแล้ว
ทำเสร็จอันนี้เตรียมส่งคือแพ็คห่ออย่างดี
ลูก ใช่อันนี้ ใช่ครับลูกค้าเขาก็รอมาใส่
ครับ
ก็เตรียมส่งอย่างเดียว
อืม
โอเค
แล้วอย่างเช่นแบบ X Max เท่าไหร่ครับชุดสีสมมติสับ
X-Max สับอยู่ 4,500 ครับหน้าร้าน
อ๋อก็
ร้านรับประกัน1ปีพร้อมค่าแรงถอดใส่ให้
อืม ครับ
เหมือนเดิมเหมือนที่ร้านเศรษฐกิจเลย
เหมือนกัน
ราคาตอนนี้อาจจะมีร่วงหล่นลงไปบ้างนะครับจากตลาดที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ครับ
ในตอนนี้เศรษฐกิจด้วยหลายๆอย่างด้วยแต่ผมก็ยังคงราคานี้ไว้อยู่
อ๋อ อ๋อครับ ครับ
เพราะว่างานสีเรามัน ได้หลายอย่างอะพี่
อืม
ขัดเก็บทุกอย่างอะพี่ก็มันก็ต้องมี
อืม
จำนวนเงินจ้างลูกน้องเนาะพี่เนาะ
ใช่แต่ต้องบอกว่าที่นี่ชุดสีเนียนจริง
ครับก็ยังขายได้นะพี่ 4,500เนี่ยผมก็ยังขายได้ทุกวัน
คือ เออ เอออันนี้ไม่ได้พูดนะเคยอันนี้เคยแอบนอกใจไปสับชุดสีมานิดหน่อยบางชิ้นตีโอ้โหสีดูไม่ได้เลยสีไม่เนียนเลย
เนี่ย ก็เดี๋ยวพี่ลองไปดูโซนนี้ก็คือเป็นการจัดสภาพรถลูกค้าครับลูกค้ามาติดตั้งปั๊ม
อ้าว
มาจัดสภาพเคลมประกัน
ครับ อืม
รอใส่ปั๊มรอติดตั้งกระสบัดก็มีให้ครบเลยก็เนี่ยมีทั้ง
อืม
PCX Forza นะครับ X-Max
เออเหมือนเดิมอันนี้นี่ประมาณ7-8คัน
เหมือนเดิม ก็400ก็มีเนี่ยมาจอด
เออ
Suzuki 400
อ๋อก็คือสกูตเตอร์
ใช่ก็มีหมดเลย
สกูตเตอร์มาได้เลย
ใช่ครับ
รับหมด
ใช่ก็จัดสภาพเหมือนเดิมครบทุกอย่างใช่
เหมือนเดิม ครับ
ชุดสีลูกค้าส่งมามี spare สับให้นะครับบางอย่างก็ต้องรอหน่อย
อืม บางอย่างต้องรอถ้าสีไหนที่มีแล้วก็สับได้เลย
ใช่ สับได้เลยใช่บางที
ครับแต่ถ้าแบบสีพิสดารหน่อยสั่ง
ก็ต้องรอแต่ช่วงนี้ชุดสีตีก็แน่นหมดเลยบางที
ต้องรอ ครับ
spare ไว้ X-Max 25 ชุดก็ยังไม่พอ
โอ้ขายดีเนาะ
Forza อีก 7-8 ชุดก็ยังไม่พอครับพี่ต้องเพิ่มอีก
ครับ โอ้ต้องบอกว่า คือมีทั้งปลีกทั้งส่งถ้าใครจะรับไปต่อก็มาคุยราคากันหลังไมค์ได้
ใช่ครับ ราคาปลีกส่งมันมีให้อยู่แล้วนะครับอยู่ที่
มี ครับราคาพิเศษแน่นอน
มีให้ลูกค้ามีให้ทั้งพ่อค้านะครับ
ครับ อืม
ก็เดี๋ยวมาดูโซนตรงนี้ก็จะเป็นชุดสีที่พ่นแล้วแต่รอขัดเก็บงาน
เออ โอ้โหอันนี้ยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่เสร็จครับก็คือพ่นแล้วแต่รอขัดเก็บงานเพราะช่วงนี้คิวเยอะมากครับพี่
อันนี้ยังไม่เสร็จนะ อันนี้ ครับ <laughs> อันนี้คือแบบเรียวๆนี่เป็นการเปิดประสบการณ์ผมด้วยครับตี
ใช่ ใช่
ไม่เคยเห็นอะไรพวกนี้มาก่อน
อันนี้ก็จะเป็น รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
อันนี้ก็รอเก็บงาน
เอออันนี้นี่เหลือลงอะไรครับลงแบบ
นะครับ รอขัดยาขัดเงาเก็บเม็ดฝุ่นทุกอย่างก่อนส่งนะครับ
รอ ขัดเงา อืม ครับ โอ้โหนี่แค่
อันนี้ก็ส่งโรงงาน
อ๋อนี่ส่งโรงงานนะครับ
ใช่ไม่ได้ส่งพ่อค้าก็ส่งโรงงานตรงโดยตรงเลย
อันนี้ก็เนียนแล้วนะนี่แต่ต้องแบบ
ก็ มันต้องเนียนกว่านี้พี่
ต้องเนียนกว่านี้อีก
ใช่สายตาผมมันไม่ผ่าน
โอ้
นี่ของ X-Max ไอ้นี่ของ Forza
โอ้
ก็มาถึงปุ๊บก็แพ็คไว้อย่างดีรอส่งให้ลูกค้าเลย
แพ็คอย่างดีเลย
ใช่รอส่งให้ลูกค้า
ครับ
ถอดใส่ให้ลูกค้าเคลมฟรีเหมือนเดิม
อืม เริ่ม
ใช่
เต็มไปหมดคือแบบ
เหมือนเดิม
มันเลียวจริงๆอันนี้คือแบบพาบุกโรงงานเลยนะ
ใช่
อันนี้คือน่าจะโอ้
มาไม่ได้ตั้งตัวด้วย
อันนี้น่าจะแบบ special สุดๆหลังบ้านเลยหลังโรงงานเลยโอ้โห
ใช่ หลังบ้าน ไม่ต้องเตรียม
ไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งสิ้น
มาอย่างนี้เลยไม่ต้องเก็บ
โอ้โหน่าดูดิ ชุดสีที่พวกกระป๋องสีที่ผสมกันก็คืออันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือซื้อสีมาทำนะครับผสมสี
อืม
ส่วนมากเราก็สั่งสีจากร้านนะครับมาทำ
ครับ
ก็ตรงนี้ผมเปิดได้ประมาณ2
อืม
เดือนเอง
อ๋อเออใช่ใช่ใช่อันนี้เปิดประมาณ2 เดือนนะ
ใช่ใช่
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูพ่นสี
เออไปเรียวๆอย่างนี้เลยเราไม่คัดเลย
ไปครับไปเลย
อ๋อนี่ตีแวะตรงนี้หน่อยอันนี้คือสีที่แบบให้ลูกค้าเลือก
ใช่แต่มันมีเยอะกว่านี้ครับผมกำลังขึ้นแบบ
ใช่ไหม เออ
รอไว้ให้ลูกค้ามาหิ้วสีคร่าวๆไม่ได้งบหมดนะครับ
อ๋อ อันนี้คร่าวๆประมาณนี้ก่อน <laughs> ครับไปโอ้โหอันนี้
นี่ก็จะเป็นช่างพ่นอันนี้ห้องแรกห้องหนึ่ง
เข้ามาเลย
พ่นสีนะครับอาจจะเหม็นหน่อยนะพี่
โอ้แต่ชอบมากเลยอ่ะ
อันนี้พ่นให้เห็นเลย
ชอบมากเลย
อันนี้คือห้องแรกนะครับก็
ครับ
พ่นทั้งล้อพ่นทั้งเฟรมสีนะครับ
โอ้ อันนี้นี่คือ มันเป็นพ่นชั้นแรกก่อน
ใช่ครับพ่นรองพื้น
ใช่ไหม รองพื้นก่อน
ใช่เดี๋ยว
เออ
ยังไม่ลองสีจริงนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวส่งต่อไปอีกห้องหนึ่ง
ใช่
ประมาณนี้
ไม่ใช่ครับก็คือจบในห้องนี้ผมจะมีห้องพ่นอยู่2ห้อง
อ๋อจบในห้องนี้เลย ครับ
ก็จะได้รองรับลูกค้าได้มากขึ้น ห้องพ่นอีกห้องนึงเพิ่งสร้างไม่ถึง2อาทิตย์เลย
อืม ครับ
เพราะว่าเรามาอยู่นี่2เดือนแล้วมันไม่พออันนี้เป็นห้องพ่นห้องที่2ครับ
ครับ
ห้องรองรับลูกค้าอีกห้องนึงที่ว่างานมันบีบจริงๆห้องนี้ก็
อ๋อ
พ่นรถใหญ่ได้2คัน
อืม
ถ้ารถใหญ่จะเข้าได้2คันเลย
ใหญ่จริง
ก็อันนี้คืองานไฟฟ้าที่ตีบอกตั้งแต่แรกเลย
ครับ
เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือทำให้แก๊ป
อ๋อ
แก๊ปฟู้ดพิซซ่า
แกฟูดอ๋อเออเออ
1150 11 12 อะไรพวกนี้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามาใช้รถไฟฟ้ากันหมดละ
ใช่ครับ
พวก Delivery อ่ะ
นี่ก็เป็นของแก๊ปนี่กำลังพ่นให้
อืม อืม
ตัวอย่างนะครับ
ครับ
น่าจะเป็นในอนาคต
อืม อันนี้นี่สีรองพื้นก่อนใช่ไหมสีดำเนี่ยอ๋อใช่
รองพื้นใช่ครับรองพื้นแล้วก็เดี๋ยวต้องมา พ่นสีจริงแล้วตัดสติกเกอร์อีกทีหนึ่ง
เออใช่ครับ
มันมีหลายขั้นตอนนะตรงนี้
มีหลายขั้นตอน
ใช่ตัวนี้ก็50ชุด
อืม
อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยวันหนึ่งก็น่าจะประมาณ6รอบพ่นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันจะได้เร็วด้วยที่สร้างห้องนี้มาห้องนั้นห้องแรกที่พาไปดูนะ
ก็ เออ
อันนี้เป็นห้องที่2นะครับก็จะมี2ห้องระบบดูดทุกอย่าง
อืม
ระบบดูดก็โดนอ้วกแล้วผมว่าห้องเนี้ย
อันนี้คือส
เสร็จแล้ว เขียีว
เขียว
เขียวแลมโบมุกทอง
เขียวแลมโบ
ก็จะประมาณนี้
แล้วก็มีแบบมีเอฟเฟกต์ด้วยใช่ไหม
มีครับอย่างล้อเอฟเฟกต์เอามาทำอย่างเงี้ยก็ทำได้
อืมครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วของ Forza
ใช่ ของ Forza350
อืม
ครับ
ถ้าสีอย่างนี้เท่าไหร่เหมือนกัน4,500เหมือนกันไหม
ก็ 4,500เหมือนกันครับ
อันนี้ก็เตรียม
เตรียมใส่
สับหรือว่าลูกค้าแบบเอามาทิ้งไว้ให้
อันนี้มีสับครับ
อ๋อนี่สับ
ลูกค้าเอาเฟรมเดิมของเขามาไม่แตกหักสับไปเลย
อ๋อครับ
ไม่ต้องเพิ่มอะไรทั้งนั้นค่าแรงฟรี
อืม
โอเค
แล้วไม่ต้องรอด้วยก็สับได้เลยใช่
ไม่ต้องรอสับได้เลย ประมาณนี้
พาทัวร์คร่าวๆแล้วกัน
ใช่
ก็ประมาณนี้แหละ Factory ตีช็อป
แค่นี้ผมก็ว่าเยอะแล้ว
เยอะแล้วครับ
เหนื่อย เหนื่อยทำเยอะเหนื่อย
ครับ
อ
เดี๋ยวฝากอีกทีว่าอยู่ตรงไหนนะครับตี
ยู่ร้านใหม่นะครับจะอยู่เพชรเกษม81นะครับตรงหนองแขมซอยสถิตนะครับ
ครับ อืม
ก็ห่างจากร้านเดิมประมาณ8กิโล ไม่ไกล
ก็ไม่ไกลหรอก
ไม่ไกลมากนะครับก็ถ้าสนใจ ติดต่อติดตั้งอะไรติดต่อชุดสีนะครับราคาส่ง
ครับ
หรือราคาปลีกนะครับลูกค้าคนไหนก็แวะเข้ามา
แวะเข้ามาเดี๋ยวผมแปะ
ทำ
Page Facebook ของตีไว้ให้
ใช่ลิงก์ด้านล่างเลยได้
ก็กดเข้าไปเช็คราคากันได้หรือว่าแบบต้องการชิ้นไหนหรือว่าสีไหนพิเศษอะไรยังไง
ได้ครับ ก็ติดต่อได้
ติดต่อได้เลย
ใช่
จัดสภาพ Big Scooter ทั้งหมดเลย
ใช่ครับทุกรุ่นนะครับ
ครับ ทุกรุ่นเลย
ใช่
Honda Wave
ทำได้หมด
แต่ชอบคันนี้มากเลย
อันนี้ทำเล่นๆ
อันนี้ทำเล่นนะ
ทำเล่นๆเพื่อนแนะนำมาก็
ทำเล่น200,000นะครับ
จัดไปประมาณ 200,000
ครับแล้วก็เดี๋ยว รอชม X-Max 2023
ต้องมา แล้วอีกงานหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูงานปีหน้านะครับ
ครับ
จะเป็นงาน X-Max ที่เป็นงานประกวด
อืม
นะครับก็เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันตรงนั้นหน้าคร่าวๆน่าจะอยู่ที่บางกะปิ
อ๋อไม่ไกลไม่ไกล
ครับตระกูล แม็ก
ครับ
ก็เดี๋ยวฝากงาน NGO ด้วยนะครับ NGO 23 24 25 หรือเปล่า
ครับ ครับ หรือเปล่า
น่าจะประมาณเดือนธันวาเนี่ยแหละ23 24 25เนี่ยแหละแต่ว่ามีมาแน่นอนนะครับ
ครับ
งาน NGO อยู่บุรีรัมย์1,000 เมตรผม
เออ
อยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับ
ใช่ผมไปแน่นอนตรงนั้น
ไปก็คือเอาคันนี้ไป
เอาคันนี้ไปประกวด
วันนี้ไปประกวด
เดี๋ยวต้องเก็บอีกหน่อยนึงเปลี่ยนปั๊มใหม่เปลี่ยนปั๊มล่างเปลี่ยนโช้คหลัง
ครับ
เปลี่ยนใหม่หมด
ใครมีเวลาหรือว่าถ้าเจ
ก็มาทักทายได้
อบูธเจออะไรก็ซักทายได้เลย
มาทักทายได้เลยครับ
ครับ
ยินดีครับยังไงก็ขอบคุณพี่ไม้มาก
ได้
2 ปีนะถ่ายด้วยกันเนี่ย
ปีหนึ่ง
ปี กว่า
ปีกว่าๆ
ประมาณปีกว่า
ครับถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆครับ
ได้ครับได้ยินดีมาก
ชอบมากๆเลยชอบแบบ
ขอบคุณมาก
ชอบความเรียวชอบความ
ก็วันนี้ก็ด้นสดเลย
โรงงาน factory อย่างเงี้ย
ด้นสดเลย
ครับ
ในสภาพหน้าสดมาอย่างนี้เลย
คือต้องบอกอีกทีว่าผมแนะนำเลยอันนี้นี่มีรับประกันนู่นนี่นั่นด้วยนะ
มีหมดครับทุกอย่างที่ออกจากร้านผมไปคือถ้าไม่ผ่าน
คือถ้า ครับ
เอากลับเข้ามา
เอากลับเข้ามา
ผมรับจบให้
คือ ครับแล้วผมก็ การันตีด้วยอีกหนึ่งเสียงว่า
ผมรับรองได้ว่า
งานดีจริงงานดีจริง
ถ้าไม่จบผมเชียร์ให้หมด
ครับ
ไม่มีแบบว่าอ้างนู่นอ้างนี่แน่นอนถ้ามันผิดจากทางผมคือผิดครับ
อ๋อครับ
รับรองแน่นอนไม่เสียไม่เสีย
ไม่เสียแน่นอน
ไม่เสีย
โอเค
โอเคยังไงก็ฝากขอบคุณพี่แม็กซ์ด้วยนะครับ
ได้ครับยินดีเลยครับลากันไปครับ
ครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ